เด็กชายเกียรติภพเด็กชายชนะวีเด็กชายกิติวงศ์เด็กชายปฏิ เด็กชายเด็กหญิงกรวรรณเด็กหญิงอภิสราเด็กหญิงพิชยธิดาเด็กหญิงกัญญาพัฒน์เด็กหญิง พิชดาเด็กหญิงโนรัชยาเด็กหญิงนภาพร ตอนนี้ผู้ปกครองชั้นป
ทอดมันกุ้งชุดเท่าไหร่ หกห้าได้กี่ชิ้น โคตรร้อนโคตรร้อน
ตามชื่อตามวันเดือนปีเกิดช่วยหนุนช่วยดุลแล้วก็ช่วยดันให้ชีวิตของข้าพเจ้านั้นจากร้ายจงกลายเป็นดีจากดีขอให้ดียิ่ง ฝากโรคฝากภัยสำหรับท่านที่เกิดใน เทพเทวาอารักษ์ทั้งหลายจะได้เดินทางลงมาการได้ถวายหรือว่าการได้ซีเอียที่จะเสด็จลงมาประทานเงินทองโชคลาภหรือแม้แต่เทพเจ้า
ไปบูชาสักการะกันนะครับไปไปบูชาสักการะ ไปไหว้ ไปบูชาสักการะ พระพุทธปฏิมา ของหลวงพ่อเกศร